สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะสืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่เรารีวิวเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมไปนะครับแล้วเรียกได้ว่ามีกระแสตอบรับกันเข้ามาวันนี้ผมก็ได้พระเหรียญมาอีกแล้วครับหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับนะราคาเล่นหาแค่หลักพันเท่านั้นนี่คือเหรียญที่ออกในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับจัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับนะอันนี้ผมมีหนังสือมาให้ดูนะครับคราวนี้เหรียญครั้งที่แล้วเรารีวิวไปนะครับจะเป็นเหรียญหน้าวัวจัดสร้างโดยมูลนิธินะครับนะเล่นหากันหลักร้อยถึงหลักพันแต่ปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาหลักร้อยเนี่ยหายากเลยท่านผู้ชมปัจจุบันเนี่ยเล่นกันประมาณหลักพันนะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อเรียกด้วยกันหลากหลายแบบเหมือนกันนะครับบ้างก็ว่าเป็นเหรียญหน้าวัวพิมพ์ใหญ่คางมนนะครับคางมนในที่นี้ก็คืออะไรคือคางของเหรียญนะครับเขาจะมนแบบนี้นะครับส่วนคางแหลมจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะเนี่ย เป็นเหรียญหน้าวัวเหมือนกันบางที่ก็จะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญใบตำลึงนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเรียกแบบไหนนะครับนะเรามาส่องดูกันหน่อยท่านผู้ชมสังเกตดูใบหน้าของเขานะครับนะใบหน้าแบบนี้มีร่องรอยการแกะบล็อกสดให้เห็นแบบนี้นะครับนะเป็นได้แบบเดียวเลยท่านผู้ชมก็คือรุ่นนี้เขาใช้พิมพ์เดียวกันกับเหรียญหน้าวัวคางแหลมเมื่อกี้นะครับอันนี้คือหน้าวัวคางแหลมนะครับอันนี้คือหน้าวัวคางมนนะครับแสดงว่าเขาน่าจะใช้บล็อกใบหน้าเดียวกันแล้วก็มีการแต่งเล็กน้อยนะครับอ่าอันนี้คือคางมนนะ อ่าอันนี้คือคางแหลมนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับมีเห็นได้ชัดเจนเลยนะก็คือคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยครับไม้เอกหายไป เนี่ย เนี่ย เหมือนตัวไม้เอกของเขาเนี่ยจะหายไปไม่แน่ใจว่าช่างเนี่ยลืมแกะหรืออย่างไรนะครับนะแบบนี้นะครับนะอ่าเนี่ยคำว่าดอนยายหอมล่ะคำว่าดอนยายหอมนี่ก็ยังอยู่ครบนะด้านหลังเป็นหลังพัดยศเหมือนกันเลยครับเหมือนกับเหรียญคางแหลมเลยนะส่องให้ดูกันเหมือนกับเหรียญคางแหลมเลย เนี่ยส่องให้ดูนะครับตัวเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมบริเวณด้านหลังเนี่ยเขาจะเรียบไปเลยนะ นะครับ เนี่ย หลังเหรียญจะเรียบแบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะ โอเคนะครับนะก็ถือว่าพามาชมเหรียญแบบคร่าวๆแล้วกันครับกับเหรียญหน้าวัวนะครับนะพิมพ์คางมนนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้ได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับนะวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ